สวัสดีครับผมโก้เกียรติศักดิ์ชูจรร้านแสนสุขการยาง เปิดกิจการครบวงจรจำหน่ายยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายซ่อมระบบเบรกคลัตช์ช่วงล่าง เข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตเมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยการเข้าสู่การแข่งขัน อีซู One Make Race ประสบความสำเร็จได้แชมป์รับถ้วยพระราชทานขององค์โสมเริ่มการแข่งขันรายการซุปเปอร์เทอร์โบเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ประสบความสำเร็จติดหนึ่งในห้า แล้วก็ขยับมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เริ่มมาวิ่งคลาส บี เพื่อหาประสบการณ์ที่ดีขึ้น จุดมุ่งหมายในต่อไปคือรายการ ที เอส อาจจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อไปก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ
ห้าสิบหก เกียรติศักดิ์ชูจร
ในการแข่งขันรถกระบะ ในสนามเซอร์กิตซึ่งมันมีความยากและง่ายพอๆกันนะครับเพราะว่าการใช้เบรกการเข้าโค้งการแตะเบรกซึ่งมันอยู่ที่ประสบการณ์และความสามารถของแต่ละบุคคลซึ่งการเบรกเราก็ต้องใช้เท้าเราเป็น ตัวกำหนดจะแตะเป็นเหมือนคล้ายๆทำนองแบบ เอ บี เอส ไม่ให้ล้อล็อกทำยังไงล้อจะล็อกเราต้องยกเท้าขึ้นปล่อยปุ๊บเราต้องแตะเบรกยังไงคือแบบให้มัน smooth กับความเร็วที่จะเข้าโค้งแล้วก็ที่จะคุมคันเร่งนะครับ เปรียบเทียบรถกระบะกับรถเก๋งนะครับมันจะแตกต่างกันเพราะว่ารถกระบะจะเวลาออกโค้งท้ายจะออกเพราะว่าเป็นรถขับหลังซึ่ง ตรงจุดนี้การจุดเบรกจุดอะไรก็จะไม่เหมือนกับรถเก๋งก็อยู่ที่การควบคุมแล้วก็ใช้ปลายเท้าเราที่ให้มันเหมาะสมกับความเร็วที่การเข้าโค้ง ธุรกิจของทางร้านแสนสุขการยางนะครับทำช่วงล่างระบบเบรกเกี่ยวกับคลัตช์ยกคลัตช์ ยางรถยนต์เป็นจุดหลักนะครับซึ่งผมได้เน้นมากในเรื่องเบรกเพราะเป็นความปลอดภัยสำหรับ ลูกค้าโดยตรงเลยทั้ง test ทั้งลองใช้ด้วยตัวเองผมมั่นใจใน Compact เพราะว่าทั้งการเบรกระยะเบรกใช้แรงเหยียบที่น้อยมากแล้วก็ระยะเบรกที่สั้นลงขุ่นก็น้อยซึ่งมันเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานทั่วไปและใช้ในชีวิตประจำวัน เนื่องด้วย จากประสบการณ์การใช้แล้วก็มั่นใจใน Compact ผมจึงได้ขอความอนุเคราะห์จากบริษัท Compact เพราะว่าผมเริ่มจะวิ่งมาในการแข่งขันรถเซอร์กิต ซึ่งมันต้องใช้ผ้าเบรกที่เหมาะสมผมเลยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท Compact ในการเป็นสปอนเซอร์ตลอดมาถึงทุกวันนี้ครับ เชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact